สำหรับหลักสูตรวิศวกรรมมหาบัณฑิตวิศวกรรมสนเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะ เป็นหลักสูตรที่เน้นการเรียนการสอนที่สร้างทักษะทางวิศวกรรมสนเทศศาสตร์ เพื่อให้ได้มหาบัณฑิตที่สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้กับการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและเชี่ยวชาญนะคะ โดยมุ่งเน้นเทคโนโลยีทางคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย เช่น Agile Development Cloud Computing Virtualization Business Intelligence Big Data และก็มีเรื่องของ Information Management Information Security และเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่จะเข้ามาถึงก็คือเรื่องของ Mobile Application Management Social Media Management เป็นต้นนะคะ ซึ่งหลักสูตรเหล่านี้เนี่ยนักศึกษาจะมีโอกาสแลกเปลี่ยนประสบการณ์จริงกับผู้เชี่ยวชาญ ในภาคธุรกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศ เช่น ธนาคารกรุงเทพ Western Digital สำหรับต่างประเทศก็จะมี Stuttgart Media University ของเยอรมนีนะคะ แล้วก็สำหรับประเทศจีนก็คือ Chinese Academy of Science ทั้งนี้นะคะหลักสูตรนี้จะมีทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาด้วย ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับหัวข้อวิจัยนะคะสำหรับหลักสูตรวิศวกรรมมหาบัณฑิต สาขาวิศวกรรมสนเทศศาสตร์นะคะ มีการรับสมัครตลอดทั้งปีผ่านออนไลน์ เข้ามาที่เว็บไซต์ของมหาลัยได้เลยนะคะ ก็คือ www.utcc.ac.th ไปที่บัณฑิตวิทยาลัยนะคะ สามารถสมัครได้ตลอดทั้งปี